เป็นโอ้ปีนบันไดนะฮะ
โอ้โฮ
ใช้บันได2อันปีนมาแล้วหยุดตรงนี้ครับม้าขยโยกเลยทีเดียวเอาแหละแต่ใดๆก็ตามฮะพี่คนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป1น่าจะคว่ำ2จะหงายหลังหรือ3พี่เขาจะปลอดภัยดีครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่า
นี่คุณอย่าบอกคุณเรียนจบคณะขี่ม้าไม้ไผ่กับขยโยกขึ้นมาอีกที
ไม่ได้ลงวิชานั้นมาค่ะใช่
อ๋อแล้วไปแต่คิดว่าอะไรน่าจะเกิดขึ้นนะฮะ
คิดว่าตอนแรกก็มั่นใจอยู่นะว่าเฮ้ยวันนี้มาแบบคะแนนมา win win ได้แต่ว่าไม่ถูกสักอย่างเลยอะ
เป็นการ recap ไวๆแล้วกันข้อแรกคุณยังรู้ตัดข้อผิดออกไปเหลือ 50-50 แต่ยังไม่เจอข้อถูกข้อที่2ยังไม่เจอข้อถูกข้อนี้อย่างน้อยเอาคะแนนกลับบ้านไปบ้างนะครับถือว่าคุณดีโอขอเลย
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้จับปลา50มือแล้วกันนะคะ
เราให้เต็มที่ได้แค่2เท่านั้นฮะยืนยันว่าจะใช้จับปลา2มือและ2ข้อที่เหลือจะพึ่งตัวเองล้วนๆถูกต้องนะครับคุณวาลิลิน
ใช่ค่ะไม่เอาไข่ต้มกลับบ้าน
โอเคได้เลยและทำนายเหตุ Fortune Teller วันนี้ก็ลดราคาถึง 70% เลยที่อะไรครับเนี่ยเอาล่ะทายได้2อย่าง
จากเซนส์ของวาริรินที่ไม่น่าจะเชื่อถือได้เท่าไหร่นะคะพี่กาไม่น่าจะหงายหลังอยู่แล้วหรือเราไม่ควรเชื่อเซนส์ตัวเองนะเทพเจ้ากาชาคิดว่ายังไงคะ
จากที่เทพเจ้ากาชาได้รับฟังถึง ราษฎรของเรา
โอ้โหครับ
คิดว่าเขามีสิทธิ์อย่างสูงมากที่อาจจะหน้าคว่ำเพราะถ้าดูจากพื้นที่ที่เขาใช้อยู่มันดูขรุขระแล้วไอ้ข้างหน้าตรงสีฟ้าๆมันก็เป็นนูนขึ้นมาด้วยมันก็อาจจะมีสิทธิ์สูงมากๆที่จะเกิดอุบัติเหตุให้เขาหน้าคว่ำนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือความเห็นของคู่แข่งคุณครับคุณวาลิลินตอนนี้คุณจับปลา2มือดังนั้นคุณสามารถตอบได้2ตัวเลือก
ดูจาก win rate ของคุณจิรุสองข้อที่ผ่านมาแล้วเราควรจะลอกการบ้านเขาค่ะเราจะลอกข้อหนึ่งและเราก็จะการเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องดีเพราะฉะนั้นขอให้เขาปลอดภัยดีแล้วกันค่ะ
โอเค1กับ3ยืนยันคำตอบเรียบร้อยไปดูเฉลยดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นถูกไว้ก่อนเพื่อยังอยู่ในเกมนะฮะวิดีโอมาเลยครับ
สวดมนต์
บริกรรมทุกคาถาที่มีได้เลยฮะจังหวะนี้ แล้วมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมาเดินม้าขยโยกบันไดขึ้นมา มีสิทธิ์หรือไม่ไม่รู้แต่อยู่อย่างสูงจริงๆครับเดินมาแล้วยังไงมาถึงกองฟ้าแล้วแล้วยังไงไปผ่านไปได้ปลอดภัยดี โอ้ยดอกจันตัวโตๆนะครับอย่าเล่นอย่างนี้เองที่บ้านนะครับน่ากลัวเหลือเกินนะ